เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยคลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ คลิปนี้เป็นบ้านสวนครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตอนนี้มาฟังสรรพคุณกันก่อนนะครับ เป็นบ้านสวนบนที่ดิน 3 ไร่กับอีก 24 ตารางวาครับ มีบ้านให้ 2 หลังเลยครับ มีสวนผลไม้ติดแม่น้ำภูเขาครับ พิกัดอยู่บ้านทุ่งยาว ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองลำพูน เนื้อที่ 3 ไร่ 24 ตารางวาครับ พร้อมบ้านปูน 1 หลัง บ้านไม้อีก 1 หลังครับ ยังสร้างไว้แล้วเสร็จดีครับ ราคาอยู่ที่ 2,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เอกสารถูกต้องนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ สมกับที่อยู่ภาคเหนือนะครับ มีผลไม้เกือบ 30 ชนิดเลยครับ เป็นสวนผสม มีเงาะทุเรียนมังคุด ยาง กาแฟ ตัวที่ดินติดแม่น้ำ ด้านหลังติดภูเขา อยู่บนเส้นบ้านสวนนะครับ ที่พร้อมมากๆ สวยงามมากๆ ใกล้กับศูนย์ราชการลำพูนใหม่แค่ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ใกล้ตัวเมืองลำพูน 10 กิโล ครับ ดีคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ 3 ไร่ 24 ตารางวา บ้าน 2 หลัง ราคา 2,500,000 บาท และยังใกล้ตัวเมืองใกล้แหล่งความเจริญอีกด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ